โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและคอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลิปแรก 3 คู่จาก 2 ลีกนะครับไปที่เวลาเที่ยงคืนครับลาลิกาสเปนอาราเบสจะเปิดบ้านเจอบาเลนเซียนะครับอาราเบส 35 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้บินเบามา 0-1 ครับตัวหลักๆก็คาเลสอาเลนานะครับจอห์นกูดิลี่คาร์ลอสบิเซนเต้กองหน้าเป็นโทนี่มาติเนสนะครับเจอกับบาเลนเซีย 45 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเกตาเฟ่มา 3-0 นะครับแต่ว่าคืนวันนี้นะคาบีกูเอราจะติดโทษแบนนะครับแล้วก็ต้องเช็คในรายของเปเปลูครับตัวหลักๆก็มีกูเอราหลุยลิโอคาดิโอโกโลเปสนะครับส่วนคู่หน้าเป็นฮูโกดูโรเล่นกับอังเดรอัลเมดาครับนัดแรกเสมอกัน 2-2 ที่บ้านบาเลนเซียนะครับคู่นี้ก่อนเกมเข้ามาอาราเบสเหลื่อมนิดๆอาราเบสเนี่ยหนีตกชั้นนะครับ5นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ส่วนบาเลนเซียนี่ฟอร์มสุดยอดครับ10 นัดหลังสุดในลีกไม่แพ้เลยนะครับชนะ 6 เสมอ 4 ครับน่าวัดใจบาเลนเซียครับพี่เห็นมองว่าเกมนี้มีแต้มแน่จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ขยับไปที่เวลาเที่ยงคืนอีกคู่หนึ่งบียาร์เรอัลอันดับ 5 จะเปิดบ้านเจอเลกาเนตที่หนีตกชั้นนะครับบียาร์เรอัล61 แต้มเกมล่าสุดก็บุกไปชนะจิโรนามา 1-0 นะครับปาเป้กุเอน่ามิดฟิลด์ตัวหลักติดโทษแบนนะครับที่เหลือก็จะมีอเล็กซ์บาเอน่าคุมตรงกลางแนวรุกนิโคลัสเปเป้เยเรมีปีโน่แล้วก็อโยเซ่เปเลสนะครับเจอกับเลกาเนต34 แต้มเกมล่าสุดนี่แม่เปิดบ้านเบียดชนะเอสปันยอนมา 3-2 นะครับเซดูบาซิตยานคัมมานกาแล้วก็เดียโกกาเซียครับเป็นตัวหลักมีดานิเอลรามากองหน้ามูเนียเอลฮัตดาดีนะครับนัดแรกเจอกันเบียร์เรลบุกถล่ม 5-2 ก่อนเกมเบียร์เรลยังเป็นต่อเยอะมากเบียร์เรลเนี่ยชนะมา 3 เกมติดเป้าหมายคือจบ 5 อันดับแรกไปแชมเปี้ยนลีกส่วนเลกาเนตหนีตกชั้นนะครับ4 นัดหลังสุดเหนียวแน่นไม่แพ้ครับชนะ 1 เสมอ 3 พี่เจตมองว่าเบียร์เรลเหนือกว่าก็จริงแต่ไม่น่าจะยิงเลกาเนตขาดถึง 2 ลูกนะครับเกมนี้วัดใจเลกาเนตมีมุมเสมอหรือแพ้เต็มที่ประตูเดียวครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งไปเอเดบิซีเนเธอร์แลนด์นัดรองสุดท้ายนะครับโกรนิงเกนอันดับ 11 จะเปิดบ้านเจอจ่าฝูงอาแจ็คโกรนิงเกน38 แต้ม เกมล่าสุดบุกแพ้อักมามาเละ0-3 นะครับเลียนโดบาคูน่าคุมตรงกลางครับแนวรุกก็ยานชาวเดอร์บริเซนเต้กองหน้าทอมฟันเบอร์เคียครับเจอกับอาแจ็ค74 แต้มเกมล่าสุดเหลือเชื่อนะครับไปแพ้คาบ้านกับไนเมเกนมาเละ0-3 ครับก็ฟรานเชสโก ซาลิโอลีกุนซือชาวอิตาเลียนนะครับมีตัวแกนหลักอย่างจอร์แดนเฮนเดอร์สันดาวีคลาเซตนะครับแนวรุกเซเว่นเบิร์กเฮาส์เบอร์ทานเตาเร่กองหน้าวัลเวกฮอสนัดแรกเจอกันอาแจกเปิดบ้านชนะ 3-1 ก่อนเกมอาแจกบุกมาเป็นต่อนะครับโกรนิงเก้นยังลุ้นคอนเฟอเรนซ์ลีกได้ส่วนอาแจกเนี่ยเหลือเชื่อนะครับนำ PSV แค่แต้มเดียวแล้ว 3 นัดหลังสุดเก็บได้แค่คะแนนเดียวนะครับไม่งั้นนี่อาจจะแชมป์ไป ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแน่นอนก่อนเกมอาแจกบุกมาเป็นต่อแต่ว่าโกรนิงเก้นเนี่ยเป็นทีมได้เสียนะครับคางเปราะเสียประตูง่ายพี่ใหญ่มองว่าอาแจกจะคืนฟอร์มครับด้วยการบุกมาเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับสรุป3คู่ในคลิปแรกชอบทีมเยือนหมดเลยนะครับบาเลนเซียเลกาเนตและอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย